ที่หน้าบุญน้ำฟ้ารีสอร์ทนะครับเราจะขายกับข้าวเช้าแบบนี้ทุกวันนะครับให้ขายให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ ชาวชุมชนนะครับแล้วก็ข้างๆนะครับใครที่มาเที่ยวช่วงนี้เลยนะครับ ใครที่อยากกินหมึกสดๆนะครับบ้านลุงโยดนะครับ พี่น้องกันนะครับมาดูกันนี่ สำหรับวันนี้นะครับเรามาดูอ้าวหาตุ้งมาเอาอีกแล้ว
เดี๋ยวทีมไก่เขาจะได้เห็นไงทีมไก่จะได้เห็น
ดูนี่ วันนี้ได้หมึกอันนี้เจ้าเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
70 โล ใช่
มาโยดเจ้าเดียวเลยนะ โอ้โห ดูนะครับ นี่คือปลาหมึกสดๆนะครับช่วงนี้ จากเรือขึ้นมาเลยแล้วก็ดูสีผิวซะก่อนดูสีผิวปลาหมึกซะก่อน มันสดขนาดไหนเนี่ย ถ้าจะให้สดกว่านี้ก็แผลสดแล้วนะครับ นี่ ดู นี่ตัวนี้หมึกอะไรหมึกกระดอง
มันกระดองค่ะ
หมึกกระดองนะครับตัวนี้
เอาไป
นี่สำหรับคนที่ชอบกินหมึก คนที่ชอบกินหมึกแบบ ไม่ต้องเอาเป็นๆไป จุ่มกับ ไม่ต้องเอาเป็นๆไปจุ่มกับอะไรนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะมันโหดร้ายนะฮะ
โหดร้าย
นี่
<laughs> อันเนี้ยจุ่มได้สบายเลยยุงยุบยิบยุบยิบ
จุ่มเลย ถ้าจะกินแบบสบายใจตัวนี้เลยนะครับนี่
ตาตาตา
ดูผิวดูผิว แถวบ้านเราทางภาคอีสานกว่าจะถึงนี่นะครับ แดงเหมือนกันแต่เป็นแดงแบบแดงหลายวันแดงผิวลอกแดงเน่า
อันนั้นแดงไม่สดแล้วแต่ตรงนี้แหละแดงแบบ
อันนั้นแดงเน่าแต่แดงตัวนี้มาดูนี่ ดูนะครับ
คนก็จะตาจะตา
บ้านเราจะมีโอกาสได้เห็นแดงแบบนี้ไหมเนี่ย
ไอ้ลูกเขมรก็กลัว
เห็นไหม นี่คือหมึกสดแท้ๆเลยนะครับ นี่ ดู เนี่ย ดูผิวซะก่อนแต่นี่คือ หมึกไปแล้วนะครับ หมึกไม่อยู่แล้วนะครับหมึกไปแล้วแต่ดูผิวมันก่อนนะครับเนี่ย พวกนี้สดทั้งนั้นเลยไม่มีการแช่น้ำแข็งนะครับ เนี่ยเอาขึ้นมาแล้วมานี่เลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องฟอร์มาลีนไม่มีแน่นอนยาสารกันบงสารกันบูดไม่มี
จิ้ม อร่อยอร่อยเหาะเลยค่ะกับน้ำจิ้มร้อน
นี่ ถ้าอยากจะกินตอนนี้ก็ยังจิ้มได้เลยนะครับ น่าเสียดายนะเราไม่ได้กิน
<laughs>
อยู่หน้าบ้านลำเดียวโดดๆเลย
เนี่ยกำลังเลยเนาะ
นี่ นี่ ถ้าอยากกินแบบ ไม่มีความทรมานทั้งร่างกายและจิตใจให้กินแบบนี้นะครับ นี่
ทรมาน
แล้วก็มีเช่นเคย ปลา มาแต่เช้า เนี่ยข้างบุญน้ำฟ้านะครับเป็นร้านลุงโยดนะครับร้านลุงโยดกับร้านอดอนนะฮะ พี่น้องกันนะครับ ตรงนี้ ถ้า นักท่องเที่ยวไม่ได้มาซื้อนะครับก็จะมีแม่ค้าเขามาซื้อไปขายต่อ นี่ ให้ดูอีกที หลายกิโลเลย
ไม่ต้องการกินแบบไม่ทรมาน
กินสดสด
กินแบบไม่ทรมาน
นี่เห็นไหม
ใจ ไม่ทรมานจิตใจและทรมานสัตว์ต้องกินแบบนี้นะคะ ไปวิ่งใคร
ไอ้ออฟ วิ่งเบอร์ไอ้ ไอ้เบอร์หาเที่ยวไปน้องงาน
ของแท้
รู้ได้ไงมันบอกแบบนี้